สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้มาอัปเดตงานนะครับ เตรียมส่งลูกค้านะครับ วันนี้วันพุธที่ 5 นะครับ สิงหาครับเนี่ยครับตัวนี้ งานล่าสุดนะครับ เตรียมจัดส่งนะครับ เป็นงานราคาถูกนะครับ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 1,500 นะครับ บวกค่าจัดส่ง 100 บาททั่วประเทศนะครับ นี่ครับ 1,600นะครับรวมส่งราคา 1,600 รวมส่ง นี่ครับชุดหน้าจะเป็นแกนสแตนเลสนะครับของแถมที่ให้ไปก็จะมียาง 1 ชุด ลูกดอก 1 ลูกนะครับกระบอกเอ็น 1 ชุดนะครับ แถมเอ็นไปให้ด้วยนะครับไปพร้อมยิงเลยนะครับลูกดอกสามารถสั่งเพิ่มได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นงานหนังสติ๊กนะครับ จะเป็นแกนสั้นนะครับสำหรับยิงหนังสติ๊กโดยเฉพาะนะครับราคา 1,500 บาทรวมส่งนะครับตัวนี้ หนังสติ๊กนะครับ สำหรับยิงหนังสติ๊กโดยเฉพาะนะครับก็จะมียางหนังสติ๊กแถมไปให้นะครับ สำหรับใครที่จะเอาไป ใส่แกนใหม่หรือว่าตัดแกนออก แล้วก็ใส่เป็นปีกค้างคาวนะครับไปยิงปลาได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น รางอลูนะครับแล้วก็จะมี นะครับจะเป็น ระบบไก 2 ระบบนะครับตัวนี้ นะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ID Line 0972688650 นะครับ แอดไลน์กันเข้ามาสอบถามได้นะครับ สินค้าเรามีตั้งแต่ราคาเริ่มต้นที่ 1,500 นะครับจนถึง 6,000 นะครับ มีรูปแบบหลายรูปแบบหลายทรง หลายอย่างนะครับ อยากได้สินค้าตัวไหนนะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับทาง Facebook ทาง LINE นะครับจะได้เห็นรูปภาพพร้อมราคานะครับปืนแต่ละรุ่นนะครับ นี่ครับ จะมีรูปภาพพร้อมราคา ปืนแต่ละรุ่นให้ดูนะครับใน Facebook หรือว่าทาง LINE นะครับ แชทเข้ามาเลยนะครับสอบถามได้นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับมี ขายทุกอย่างนะครับมีไกมีปีกมีทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์ยิงปลานะครับ นี่ครับติดต่อเข้ามาได้ครับ นี่ครับตามช่องทางนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ